มันก็ยากที่เราจะเปลี่ยนแปลงอีหยังจากอย่างหนึ่ง
อันนี้คือสากค่ะ สาก
มันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจลำบากพอสมควร สวัสดีค่ะ Lifestyle day by day ค่ะ วันนี้ป้าปุ๋ยก็จะพาเที่ยวในบ้านนะคะ เพราะว่าป้าปุ๋ยมี plan จะกลับไปอยู่เมืองไทยค่ะป้าปุ๋ยก็เลยปล่อยเช่าบ้านหลังนี้เนาะค่ะเนาะ ปล่อยเช่าบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็จะมีสองห้องนอนค่ะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาเช่า รอลองดูว่าจะไปอยู่เมืองไทยได้ไหมถ้าเกิดเราอยู่ไม่ได้ เราก็ยังถ้าเกิดเรากลับมาเราก็ยังมีบ้านอยู่ เราก็ยังอุ่นใจว่าเรามีบ้านอยู่ เราไม่ต้องกลับมาหาบ้านเช่า หรือหาซื้อบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะป้าปุ๋ยก็เลยให้น้อง มีน้องคนหนึ่งป้าปุ๋ยก็เลยถามเขาว่าจะไปอยู่บ้านป้าไหมอะไรอย่างเงี้ยลุงบ๊อบกับป้าจะปล่อยให้เช่า จะกลับไปอยู่เมืองไทย น้องเขาก็เลยสนใจ น้องเขาก็เลยบอกว่าค่าเช่าเท่าไหร่ลดให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยไปดูกันว่าบ้านเป็นยังไง ในบ้านเป็นยังไงว่าสมกับราคาที่เราจะปล่อยเช่าไหมนะคะ ไปดูกัน
ดอกไม้สวยไหมคะ ลุงบ๊อบจะเป็นคนชอบดอกไม้เนาะค่ะเนาะซื้อดอกไม้มาปลูก ซื้ออันช่วงเขาลดราคาค่ะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเราก็ต้องไปหาซื้อของช่วงที่เขาลดค่ะ เอามาปลูกแล้วมันก็งามคือเก่าค่ะ เศรษฐกิจบ่ดีเนาะข้าวของแพงอีหยังก็แพงอีหยังประหยัดได้เราก็ประหยัดเนาะค่ะเนาะเบิ่งแดดค่ะ แดดช่วง6 โมง6 โมงเย็นด้านพุ่นก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะ เวลาหน้าร้อนเนาะก็ออกไปนั่งตรงนี้ได้เนาะค่ะเนาะน่าอยู่อยู่ค่ะ บ้านป้าปุ๋ยน่าอยู่อยู่ ตรงนี้ก็มานั่งเล่นได้เนาะค่ะเนาะ ช่วงอากาศเย็นๆจั่งซี้ล่ะ มานั่งเล่น ให้เขาเช่าบ่แพงค่ะ ให้น้องเขาเช่าบ่แพงเนาะ ที่จริง area นี่กะ ค่าเช่าก็ประมาณ 1,400 1,500 ค่ะ บ้านสองห้องนอนเด้นี่ ประมาณ 1,400 1,500 ก็เอา 43 คูณเข้าไปค่ะ อันนั้นก็เป็นห้องเก็บของคือกันค่ะ ห้องน้อยๆ เนาะ ตรงนี้จะห้องใหญ่ เฮ็ดเป็นห้องนอนได้พุ้นล่ะค่ะ ห้องนี้ เบิ่งแดดค่ะทุกคน ไปเบิ่งในบ้านค่ะ เดินเข้ามานี่ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ประตูหลังบ้านเนาะ เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัว ห้องครัวบ่ใหญ่ค่ะ ห้องครัวน้อยๆ เนาะ พออยู่สองคน สองคน สามคน ถ้ามีลูกน้อยก็พออยู่ประมาณนี้ค่ะ บ้านก็จะรกหน่อยนึง อันนี้ดอกกล้วยไม้ ผู้นั้นซื้อมาให้ ผู้นี้ซื้อมาให้ ก็เลยเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เขาก็ออกดอก ออกดอกทุกปี อันนี้รู้สึกว่าต้นนี้รู้สึกว่ามันจะแก่แล้วค่ะ ประมาณเกือบว่าแม่นเป็น 10 ปีแล้วบ่ ต้นนี้หมู่ซื้อมาให้ มีน้องคนหนึ่งซื้อมาให้ แล้วก็ออกดอกทุกปีทุกปีค่ะ ปีนี้ออกดอกบ่หลาย ป้าปุ๋ยก็บ่ค่อยได้บำรุงนำเนาะ อันนี้สากเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือสากค่ะ สาก เดินออกจากห้องครัวก็จะเป็นห้องนั่งกินข้าวนะคะ ห้องนั่งกินข้าวค่ะ ก็บ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณเท่านี้ล่ะ บ่ใหญ่ค่ะ หลังบ่ใหญ่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง มองออกไปเห็นการ์เด้น ห้องครัวก็จะอยู่ฝั่งโน้น จากห้องกินข้าวก็จะมาห้องนั่งเล่น ห้อง living room ก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่งลูกสาวป้าปุ๋ยกับลุงบ๊อบนะคะ ลูกสาวแมว เพราะว่าเขาชอบขึ้นมานั่งตรงนี้ค่ะ ชอบขึ้นมานั่งตรง armchair ตรงนี้เนาะ ควนไปหมดป้าปุ๋ยก็เลยเอาผ้าห่มมาปู แล้วเขาก็ชอบเข้ามา เวลาหน้าหนาว เขาก็จะเข้ามานอนในนี่ค่ะ นอนใต้นี่เนาะป้าปุ๋ยก็เอาผ้าห่มปูให้เขาค่ะ เวลาหน้าหนาวเขาก็จะมุดเข้ามา นอนในนี่แหละค่ะ ค่ะพอออกจาก living room ก็จะเป็นบันไดนะคะ อันนี้จะเป็นประตู ประตูทางด้านซ้าย พอเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอบันได บันไดสั้นสั้นค่ะ มาตอนแรกป้าปุ๋ยว่าป๊าดบันไดยังมาสั้นแท้ว่าซั่นเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ บ้านหลังนี้ป้าปุ๋ยซื้อได้10 14 15ปีแล้วค่ะ มาเห็นตอนแรกป้าปุ๋ยชอบเลยบ้านหลังนี้ ถูกชะตากับบ้านหลังนี้เลยป้าปุ๋ยบอกว่าเอาบ้านหลังนี้ละลุงบ๊อบซั่นดอก บันไดมา ด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอน อ้าว ลูกสาวป้าปุ๋ยอยู่นี่เอง ลูกสาวป้าปุ๋ยอยู่นี่เอง นอนอยู่ตรงนี้เอง Hello. Hello, we gonna go Thailand together. You want to come Thailand with mommy and daddy? Yeah. นี่แหละค่ะ เป็นห่วงเขานี่แหละย่านเขาปรับสภาพบ่ได้เนาะ อยู่เมืองไทย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนป้าปุ๋ยกับลุงบ๊อบ บันไดค่ะ บันไดสั้นทีรีเนาะค่ะเนาะ Are you okay? What you want to do? Gonna have your dinner? You gonna have your dinner? ไปแล้วลงไปแล้วห้องนอนบ่ใหญ่ค่ะห้องนอนน้อยๆเนาะก็พอนอนได้ค่ะ อยู่ได้สองคนตายายเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าค่ะ เป็น built-in เนาะค่ะเนาะ built-in โคมไฟตัวนี้ป้าปุ๋ยอยากเอาไปนำอยู่ค่ะ โคมไฟตัวนี้เนาะ เป็นการ์ตูนตุ๊กตาว่าเป็นการ์ตูนตุ๊กตา ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้น่ารักน่ารัก ก็จะเป็นแม่กับลูก แต่หนักเด้อค่ะเด้อหนักหนักแม่นเป็นโอ้หลายโลอยู่นี่6-7โลพุ่นเลยนี่สวยไหมคะ ออกมาทางนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ อีกห้องนอนหนึ่งป้าปุ๋ยก็จะใส่เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า เวลาซักผ้าห้องเก็บของค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมองเห็นการ์เด้นค่ะ เดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทะลุมาก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนี่ก็จะห้องใหญ่ ทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งก็ได้ค่ะ ทุบตรงนี้ออก ทุบตรงนี้ออกเนาะค่ะเนาะ บางบ้านเขาเจ้ากะ extension ขยายออกไปเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็ขยายด้านข้างออกไป ให้มันกว้าง แล้วก็ย้ายห้องน้ำไปอยู่ข้างล่างเนาะค่ะ ลุงบ๊อบเคยถามป้าปุ๋ยอยู่ป้าปุ๋ยบอกว่าบ่เอาดอกบ่เฮ็ด อยู่กันแค่สองคนหนึ่งแค่นี้ก็พอป้าปุ๋ยวาจั่งซี้มีสองห้องนอนนี่ก็พอแล้วป้าปุ๋ยวาจั่งซี้เนาะเก็บเงินไว้ถ้าใช้ถ้าเราขยายออกไป เวลาเราขายเราก็ได้เงินคืนค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ป้าปุ๋ยอีก เพราะว่ากล้วยไม้นี่เขาจะชอบแสงเนาะค่ะเนาะเขาบ่ชอบแสงแดด ก็จะประมาณนี้ค่ะบ้านป้าปุ๋ยเนาะหลังไม่ใหญ่ ตอนที่ป้าปุ๋ยซื้อบ้านหลังนี้ รู้สึกว่าจะซื้อ200,000 ปอนด์ค่ะ เมื่อ15 ปีที่แล้วเนาะ200,000 ปอนด์ตอนนี้รู้สึกว่าราคามันจะขึ้นอยู่ที่400,000 420,000 430,000ประมาณนั้นค่ะ เห็นบ้านข้างๆเขาขายเนาะเขาได้ประมาณนั้น ค่าเช่าก็อยู่ที่ประมาณ ถ้าให้พวกเอเจนซี่พวกเอเจนซี่เขาเรียกเอเจนซี่เนาะพวก market พวกเอเจนซี่มาไอ้นั่นให้ดูแลให้ เขาก็จะให้ปล่อยเช่าประมาณ 1,400 1,400 1,500ราวๆนี้ค่ะ แต่ทีนี้น้องคนที่จะมาเช่าเนี่ยป้าปุ๋ยไว้ใจเขาไง เขาก็จะดูแลบ้านให้เรา ดูแลบ้านให้เรา ลุงบ๊อบก็เลยบอกว่าไม่เอาไม่เอาถึง1,400 1,500หรอก ลุงบ๊อบบอก เอาแค่900ก็พอ ลุงบ๊อบบอก900ปอนด์เนาะ900ปอนด์ก็เอา43คูณเข้าไปค่ะ อ่ะ ลงไปข้างล่างละ ก็เอา 43 คูณเข้าไป ก็ประมาณกี่หมื่นล่ะ ประมาณเกือบ 40,000 เนาะ 30,000 กว่าๆ เกือบ 40,000 นั่นแหละค่ะ เนาะ การที่เราจะเปลี่ยนแปลงอะไร มันก็ยากนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ค่ะ ตอนนี้ป้าปุ๋ยก็พาเบิ่งรอบๆ บริเวณบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ ในบ้าน ในตัวบ้านแล้ว ว่ามันมีจักห้องนอน มันเหมาะสม มันสมกับราคาที่จะมาเช่าอยู่หรือเปล่า ที่จริงแล้วมันก็ราคา 900 นี่มันก็หายากเลยค่ะเด้อ ใน area นี้เนาะ area นี้มันก็บ่แม่น area ที่ bad area เนาะค่ะ มันเป็น area ที่ดี area หนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ละ area ก็สิบ่คือกันเด้อค่ะเด้อ คือบ้านเฮาล่ะเนาะ คือเมืองไทยนั่นล่ะ มันจั่งใดล่ะ ป้าปุ๋ยก็ยัง 50-50 อยู่ค่ะ ยัง 50-50 อยู่ที่จะกลับไปอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้แม่นเรื่องง่ายๆ ค่ะ ที่เฮาจะเปลี่ยนแปลงอิหยังจักอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจลำบากพอสมควร แต่ว่าดีอย่างหนึ่งป้าปุ๋ยบ่มีลูกค่ะ บ่มีลูก เพื่อนๆ ก็บอกว่า เออ ป้าปุ๋ยบ่มีลูก มันตัดสินใจบ่ยากเลย อีกอย่างหนึ่งลุงบ๊อบก็มี pension pension ก็อยู่ได้อยู่ ลุงบ๊อบก็บอกว่าเดือนละ 2,000 เฮาสิอยู่บ่ได้บ่ ว่าซั่นว่า ค่าใช้จ่าย แต่ว่าทุกมื้อนี้ค่าใช้จ่ายมันก็แพงขึ้น แพงขึ้นเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าอยู่ไสค่าใช้จ่ายแพงขึ้น นั่นล่ะ ลุงบ๊อบก็บอกว่าเดือนละ 2,000 แล้วก็ค่าเช่าบ้านอีก เฮาสิบ่อยู่ได้อยู่หรือ ว่าซั่นว่า แล้วก็อีก 4 ปี ลุงบ๊อบก็สิ 60 66 67 ลุงบ๊อบก็สิได้ state pension เนาะค่ะเนาะ state pension นี่ก็คือเงินเบี้ยของคนแก่ล่ะค่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นเงินเบี้ย เบี้ยคนแก่เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะก็สิได้ตรงนี้มาเพิ่มอีก แต่ว่าป้าปุ๋ยไปอยู่เมืองไทย ป้าปุ๋ยก็สิบ่อยู่ซื่อๆ ค่ะ ป้าปุ๋ยก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้นะ แต่ว่าในความรู้สึก เฮาเคยอยู่นี่มาเป็น 17 18 ปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ป้าปุ๋ยมันก็ยากที่เฮาจะเปลี่ยนแปลงอิหยังจักอย่างหนึ่ง แต่ว่าลุงบ๊อบก็บอกว่า ลองไปเบิ่งว่าซั่นว่า ถ้าเกิดเฮาอยู่บ่ได้ เฮาก็กลับมาว่าซั่น อย่างสองอย่างที่ป้าปุ๋ยห่วงก็คือสุขภาพลุงบ๊อบ เพราะว่าลุงบ๊อบผ่าตัดหัวใจเนาะ ก็ต้องเช็คตลอดจั่งซี้นะ เช็คเลือดตลอด แต่ว่าทางพุ้นก็มีหมออยู่ หมอใกล้ๆบ้านก็บอกว่า เอื้อยเจ้ามาโลดว่าซั่นว่า เดี๋ยวผมสิดูแลไอ้บ๊อบเองว่าซั่นว่าค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแมวป้าปุ๋ยนั่นแหละ จะทิ้งเขาไว้ตรงนี้ก็มันก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงเขาแล้ว เฮาก็ฮักเขา จะทิ้งเขาไว้เขาสิรู้สึกจั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่าก็มีคนรับอาสาเอาไปเลี้ยงต่อ แต่ว่าความรู้สึกของเขาสิเป็นจั่งใดที่ไปอยู่กับคนเลี้ยงคนใหม่เนาะค่ะ นั่นล่ะป้าปุ๋ยก็เลยห่วงเขาตรงนี้แหละ ถ้าเกิดไปอยู่เมืองไทยแล้ว อากาศมันก็ร้อนจั่งซี้นะ อากาศมันก็ร้อน เขาสิปรับสภาพได้บ่ นั่นล่ะค่ะ มันก็ยากอยู่ค่ะ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงอิหยังจักอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าป้าปุ๋ยก็คิดว่า ถ้าไปอยู่ซื่อๆป้าปุ๋ยก็คือจะอยู่บ่ได้ แต่ว่าป้าปุ๋ยก็ต้องหาอิหยังเฮ็ดค่ะ เฮ็ดอิหยังสักอย่างหนึ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็คอยเบิ่งกันต่อไปค่ะว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ ก็อีกบ่จักเดือนค่ะ ประมาณปลายเดือนกุมภาค่ะ ปลายเดือนกุมภาเนาะ ป้าปุ๋ยกับลุงบ๊อบจะลองไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ เพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆ จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยค่ะเด้อ ก็อย่าเจ็บอย่าป่วย ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆกันทุกคนด้วยค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเด้อ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แมวป้าปุ๋ยฮ้องจะออกหน้าบ้าน <laughs> บ๊ายบายค่ะ